21 กุมภาพันธ์ แม็กพูดแบบรถไฟ มีวาระนิ่งเงียบและวาระพูด ปัญญาจารย์บทที่ 3 ข้อ 7 ทาเนียกำลังนั่งอยู่คนเดียวบนยางล้อรถยนต์ขนาดใหญ่ในสนามเด็กเล่น แชนเทลวิ่งมาสมทบกับเธอ สวัสดีทาเนีย แชนเทลทักขณะที่เธอกระโดดลงไปนั่งบนล้อยางรถยนต์ เธออยากไปเล่นกับเอมี่และฉันไหม ฉันได้ชุดใหม่สำหรับวันเกิดจ้า ทาเนียพูด มันเป็นชุดสีน้ำเงินมีระบายสีขาวรอบคอเสื้อและแขน มันเป็นชุดที่น่ารักที่สุดเท่าที่เธอเคยเห็นเลยล่ะ ฉันกำลังจะใส่มันไปวันสบาโตหน้า เธอจะได้เห็นว่ามันสวยขนาดไหน เธออยากจะไปเล่นเกมกระโดดแบบสกอตกับเราไหม แชนเทลถามซ้ำอีกครั้ง ยังไม่หมดนะ ของขวัญที่ฉันได้จากวันเกิดน่ะ ทาเนียพูดต่อ ฉันได้รองเท้าหนังสีดำอีกหนึ่งคู่ มีโบที่หัวรองเท้าด้วยนะ มันแวววาวมาก จนเธอสามารถส่องเห็นหน้าตัวเองได้เลย เวลาพักจะหมดแล้วนะ แชนเทลยืนยัน มาเล่นเกมกับเอมี่และฉันเถอะ ฉันจะใส่รองเท้าคู่ใหม่ไปโบสถ์เสาร์นี้ด้วยนะ และเธอจะเห็นว่าฉันหมายถึงอะไร ทาเนียไม่สนใจว่าแชนเทลจะพูดอะไร ฉันจะได้ถุงเท้าใหม่ที่เข้ากันกับรองเท้าด้วย มันจะสวยงามขนาดไหนนะ ฉันไม่รู้สิ แชนเทลบอก กระโดดออกจากล้อยางรถยนต์ เจอกันใหม่นะทาเนีย ฉันจะไปเล่นกับเอมี่แล้วล่ะ ทาเนียถอนหายใจ ทำไมเธอถึงเดินจากไปขณะที่ฉันกำลังสนุกกับการคุยกับเธอนะ ฉันว่าเธอคงจะไม่ชอบฉัน แต่ฉันก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้ ทาเนียสามารถทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะสร้างเพื่อนได้ เธอสามารถหยุดพูดเร็วแบบรถไฟ เธอสามารถเรียนรู้ที่จะฟังว่าคนอื่นกำลังพูดอะไรอยู่ การพูดแบบรถไฟก็คือพูดไม่หยุด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็จะพูด เขาจะไปตามรางของเขาโดยความเร็วสูง ไม่สนใจคำวิจารณ์หรือคำแนะนำของคุณเลย มีศาสตราจารย์2คนได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับการพูดแบบรถไฟ เขาพบว่าผู้คนที่ใช้เวลาในการพูด 80% และฟังเพียง 20% จะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีใครชอบนัก ส่วนคนที่มีเพื่อนมากมายก็คือ คนที่ฟังมากกว่าพูด